อารยธรรมเมโสโปเตเมีย อารยธรรมเมโสโปเตเมีย เป็นดินแดนระหว่างสองแม่น้ำได้แก่ ไทกรีสและยูเฟรติส ซึ่งในรูปแบบการปกครองของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย คือรูปแบบการปกครองแบบชนเผ่า เผ่าคาลเดียน เมื่อ หกร้อยสิบสอง ปีก่อนคริสตศักราช พวกคาลเดียนซึ่งเป็นชนเผ่าฮีบรูทางตะวันออกเฉียงใต้ของลุ่มแม่น้ำไทกรีสและยูเฟรติส ก็สามารถเข้ายึดกรุงนิเนเวห์ได้สำเร็จ และสถาปนากรุงบาบิโลนขึ้นเป็นเมืองหลวงอีกครั้งหนึ่ง และจัดตั้งเป็นอาณาจักรบาบิโลเนียขึ้นมา อาณาจักรบาบิโลเนียใหม่ เป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองมาก กษัตริย์ที่สำคัญของบาบิโลเนียคือ เนบูคัดเนสซาร์ ซึ่งเป็นผู้ฟื้นฟูนครบาบิโลนขึ้นใหม่ รวมถึงพยายามรื้อฟื้นวัฒนธรรมของกษัตริย์ฮัมมูราบีขึ้นอีกครั้ง ในสมัยพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ มีการสร้างสวนขนาดใหญ่ เรียกว่า สวนลอยแห่งบาบิโลน ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ เพราะสามารถใช้ความรู้ในการชลประทาน ทำสวนลอยนี้ให้เขียวขจีตลอดทั้งปี นอกจากนั้นพวกคาลเดียนในบาบิโลเนียใหม่ ยังปรับปรุงด้านเกษตรกรรม และเริ่มต้นงานด้านวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางดาราศาสตร์ มีการแบ่งสัปดาห์ออกเป็นเจ็ดวัน แบ่งวันออกเป็นสิบสองคาบ คาบละหนึ่งร้อยยี่สิบนาที และยังสามารถพยากรณ์สุริยุปราคา ตลอดจนคำนวณกาลเวลาโคจรของดวงอาทิตย์ในรอบปีได้อย่างถูกต้อง ชาวคาลเดียนเป็นชาติแรกที่ริเริ่มนำความรู้ทางดาราศาสตร์มาทำนายโชคชะตาของมนุษย์ ต่อมา ห้าร้อยสามสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล กองทัพเปอร์เซีย โดยการนำของพระเจ้าไซรัสมหาราช ได้ยึดครองอาณาจักรคาลเดียน หรือบาบิโลเนียใหม่ เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเปอร์เซีย นับได้ว่าดินแดนแถบเมโสโปเตเมียในยุคโบราณได้สิ้นสุดลงไปด้วย